โรมาโน่ยืนยันดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์จะเสร็จสิ้นภายในช่วงสัปดาห์หน้า และตอนนี้สัญญาจะเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อาเดรียนมาเองอัปเดตสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่กับทาง Liverpool Liverpool ดูแล้วเนี่ยแอบเล็งสอยกลางกองกลางเลือดซามูไรฟรีในช่วงซัมเมอร์นี้นะ ปัจจัยแห่งความล้มเหลวของ Liverpool ในรายการที่แสนจะยากลำบากในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังและก็มีความน่าเชื่อถือสูง ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา โดยกล่าวว่าดีลในการย้ายทีมของอเล็กซ์ แม็คอัลลิสเตอร์สู่ Liverpool นั้นใกล้มากแล้ว และเชื่อได้เลยว่าการย้ายทีมในครั้งนี้จะเสร็จสมบูรณ์ภายในช่วงสัปดาห์หน้า ตามที่ตัวของเขานั้นเคยคาดการณ์กันเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก โดยในตอนนี้มีคำยืนยันที่ชัดเจนแล้วนะว่าคาร์ลอส แม็คอัลลิสเตอร์ผู้เป็นพ่อและก็เอเจนต์ของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์จะเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษในวันนี้ และก็น่าจะมีการเดินเรื่องในการย้ายทีมของลูกชายของเขาให้เสร็จสิ้นภายในช่วงสัปดาห์นี้เลย ก่อนที่เกมการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติจะเริ่มต้นขึ้น ดังนั้นเมื่อมีการพูดคุยกันในช่วงสัปดาห์นี้ และทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงเงื่อนไขต่างๆกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะมีการเปิดตัวภายในช่วงสัปดาห์นี้ทันที โดยทางด้านของทางฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมารายงานข่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะว่าในตอนนี้เงื่อนไขและสัญญาการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นั้นเสร็จสิ้นไปแล้วมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้เหลือสัญญาเพียงแค่ตัวแทนทั้งสองสองสโมสรเดินทางมาพบกันและก็เซ็นสัญญาร่วมกันเท่านั้น โดยการย้ายทีมในครั้งนี้ก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ โดยค่าตัวในการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์และได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และจะมีการเซ็นสัญญาระยะเวลากว่า ห้า ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ดังนั้นดีลในการย้ายทีมในครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดข้อผิดพลาด และ Liverpool จะได้ตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอน โดยทางฟาบิโอ อาฟาบิซิโอ โรมาโน่ยังยืนยันต่อไปอีกนะว่า ตอนนี้การย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นั้นเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว และทั้งสองฝ่ายก็ตกลงเงื่อนไขสัญญาร่วมกันได้แล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่แต่การเจรจาพูดคุยครั้งสุดท้ายเท่านั้น และตัวของเขานั้นก็ยังเชื่อมั่นเลยว่าดีลในการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นั้นจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ เพราะในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเสร็จสมบูรณ์เต็มที่แล้ว และสำหรับทางแฟนบอล Liverpool ในบ้านของเรานะครับ ไปรอลุ้นกันมาถึงของคาร์ลอส แม็คอัลลิสเตอร์ ซึ่งเป็นพ่อของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ ที่จะเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษในวันนี้ เมื่อพ่อของเขาเดินทางมาถึงแล้วจะมีความคืบหน้าในดีลในการย้ายทีมในครั้งนี้ออกไปในทิศทางไหนบ้าง แต่ก็เชื่อได้เลยว่าจะมีการเปิดโต๊ะเจรจาครั้งสุดท้าย และเราจะได้รับข่าวดีในการย้ายทีมอย่างเป็นทางการ ไม่เกินสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะ อาเดรียนนายทวารชาวสเปนิชได้ออกมาเปิดเผยการว่าการขยายสัญญาการค้าแข่งกับทาง Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเขานั้นใกล้ที่จะได้ข้อสรุปแล้ว หลังจากที่มีข่าวว่าทางสโมสรต้องการจะให้เขาอยู่กับทีมต่อไป ในขณะที่หงแดงก็มีข่าวนะว่ากำลังเสียเควินเคเดเฮอร์นายทวารมือสองไปในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ พวกเขาเองก็ต้องการจะให้มือกาวจอมเก๋าอยู่กับทีมต่อไปด้วยเช่นเดียวกันในขณะนี้ล่าสุดทางอาเดรียนซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในช่วงเดือนนี้ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าของข่าวดังกล่าวผ่านทางการให้สัมภาษณ์กับทาง จี อาร์ เอ็น ทิก สื่อชื่อดังของอังกฤษนะว่าใกล้มากแล้วผมเนี่ยรู้สถานการณ์และก็บทบาทของผมในทีมดีทุกคนต้องการการลงเล่นยากที่จะมีเวลาในการลงสนามแต่คุณต้องการทีมที่มีขนาดใหญ่และนักเตะที่พร้อมจะทุ่มทุกอย่างในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยนายดันกระทิงดุระบุนะฮะอาเดรียนนั้นย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์แบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่หมดสัญญากับทางเวสต์แฮมและรับหน้าที่มือสองต่อจากทางอลิสันเบเกอร์พร้อมกับช่วยทีมคว้าแชมป์สำคัญอย่างทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็พรีเมียร์ลีกมาแล้ว รายงานข่าวล่าสุดจากทางเว็บไซต์ Crack Offside นะฮะมีเปิดเผยนะว่า Liverpool นั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของไดอิจิคามาดะกองกลางสารพัดประโยชน์เพื่อจะดึงเข้ามาเสริมทัพแดนกลางท่ามกลางโปรเจกต์การสร้างทีมใหม่ของเจเกนคอฟในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยแข้งในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบรวมทั้งปีกซ้ายโดยทำไปทั้งหมด สิบหก ประตูและก็อีก เจ็ด แอสซิสต์ให้กับทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในทุกรายการทำให้ตกเป็นเป้าสนใจของหลายทีมในยุโรปทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็เบนฟิก้ารวมไปทั้งหงแดงจากทางพรีเมียร์ลีกกันอีกด้วยแต่ดูเหมือนว่าทาง Liverpool และก็อีกหลายๆทีมต้องผิดหวังเนื่องจากคามาดะเนี่ยได้มีการตกลงด้วยวาจาทางเอซีมิลานยักษ์ใหญ่กันโชเซเรียอาไปแล้วและเตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่ากองกลางทีมชาติญี่ปุ่นได้รับสัญญายาว สี่ ปีในถิ่นซานซิโร่หลังจากที่เจ้าตัวนั้นปฏิเสธในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางอินทรีแดงดำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตาม Liverpool เองก็ยังคงยังมีสิทธิ์จะคว้าตัวคามาดะมาร่วมทีมหากว่าการย้ายทีมไม่ประสบความสำเร็จซึ่งพวกเขาเองต้องจับตาดูสถานการณ์แข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดกันต่อไป ไม่มีถ้วยรางวัลไม่ได้ร่วมวงขับเคี่ยวในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ไม่ได้ตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงปีหน้าทั้งหมดที่กล่าวมานั้นหมายความว่าฤดูกาลนี้ถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่สำหรับ Liverpool ภายใต้การนำของเจเกนคอฟกุนซือชาวเยอรมันอย่างแท้จริงย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วหลังจากทางพ่าย Real Madrid นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปคล็อปเองก็ประกาศให้สาวกหงแดงทำการจองห้องพักในโรงแรมสำหรับนัดชิงดำปีหน้าที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีได้เลยนะโดยคำพูดของคล็อปเองเป็นการตอบสนองที่ดีสำหรับทางกุนซือที่ยังมองโลกในแง่ดีนะว่า ทีมของตนเองนั้นมีอนาคตที่สดใสรออยู่ และเชื่อได้เลยว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกันอีกครั้งในการทำงานหนัก แต่ความเป็นจริงในปีนี้ Liverpool ตกรอบฟุตบอลยุโรปไปเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หลังโดน Real Madrid ไล่อัดด้วยสกอร์รวมแล้ว สองต่อหก ในขณะนี้โดยในปีนี้ Liverpool เจอจุดตกต่ำมามากมายอาทิเช่น การโดนทางลีดนะฮะที่ชนะนอกบ้านเพียงแค่ สอง เกม ตลอดซีซั่นบุกไปเก็บ สาม แต้มถึงแอนฟิลด์รวมไปถึงการพ่ายแพ้จากการเล่นเป็นทีมเยือนถึง แปด เกม ซึ่งเท่ากับทีมหนีตกชั้นอย่างทางเอฟเวอร์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ และก็บอร์นมัธจุดเริ่มต้นเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วตอนที่ Liverpool นั้นกำลังอยู่ในระหว่างการไล่ล่าแชมป์ สี่ รายการ พวกเขายืนยันจากการเกมอุ่นเครื่องก่อนจะเปิดฤดูกาลกับทาง Manchester United ที่กรุงเทพนั้น แต่ว่าน่าประหลาดใจที่มีการประกาศนะว่าเป็นเกมแรกของทีมเจเกนคอฟที่จะได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นนั่นหมายความว่า Liverpool จะไม่ได้อุ่นเครื่องกับทีมใดก่อนเลย ซึ่งผลสรุปก็คือเกมแดงเดือดนอกรอบหงแดงนั้นโดนแมนยูถล่มเละเทะไปถึง ศูนย์ต่อสี่ และเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาคล็อปยอมรับนะว่าวางแผนผิดพลาดสำหรับการเตรียมตัวก่อนจะเปิดฤดูกาลในครั้งนั้น ซึ่งอดีตนายใหญ่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็ไมซ์ระบุเลยนะว่าผมจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปได้ไหมเพื่อให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นผมจะไม่ไปเอเชียในช่วงสัปดาห์แรกของปรีซีซั่นหรอกนะนอกจากนี้ประเด็นสำคัญที่เห็นชัดเจนก็คือ Liverpool ไม่ได้คว้ากองกลางรายใหม่เข้ามาเสริมทีมเลยโดยคล็อปได้ให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาบอกว่ากองกลางจำเป็นตรงไหนคุณบอกผมว่าทีมเรานั้นขาดผู้เล่นแบบไหนในแผงมิดฟิลด์ฟอร์มของทางฟาบินโญเองตกลงไปตั้งแต่เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วและกำลังศึกหนักมาโดยตลอดขณะที่อาการบาดเจ็บของเจโกอันคันโตราก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งส่วนทางจอร์แดนฮาร์เดอร์สันก็อยู่ในช่วงโรยลาและก็ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ก่อนจะเปิดซีซั่นคล็อปเนี่ยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับทางโอเรเลียงชูอามานีแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จหลังกองกลางชาวฝรั่งเศสเลือกย้ายไปที่ Real Madrid และก็ Liverpool ก็ไม่ได้มองหาทางเลือกสำรองจนกระทั่งยืมตัวอาจูเมโรจากทางจูเวนตุสในวัน deadline เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ก็เป็นการทำธุรกิจที่ล้มเหลวขณะเดียวกันคล็อปเองก็ยอมรับว่าช้าเกินไปว่าทีมมีปัญหาโดยสองนัดแรกของซีซั่น Liverpool นั้นเป็นฝ่ายต้องไล่ตามตีเสมอฟูแล่มกับทางคริสตัลพาเลซแบบผืดจับซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะว่าหงแดงเนี่ยกำลังเจอกับวิกฤตในการลงเล่นมากถึง หกสิบสาม เกมเมื่อปีก่อนนอกจากนี้ในช่วงพักเบรกเนี่ยจากการศึกษาฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อปลายปีที่ผ่านมามันควรจะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนครั้งสำคัญและฝึกซ้อมให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นแต่คล็อปเองก็กลับปล่อยให้นักเตะที่ไม่ได้ไปรับใช้ชาติได้พักผ่อนซะอย่างนั้น คล็อปมองว่านักเตะ Liverpool จะกลับมาดีขึ้นหลังได้พักฟื้นร่างกาย แต่หลังจากฟุตบอลลีกกลับมาแข่งขันกันตามปกติ ลูกทีมของเขาก็ดูแล้วฟอร์มหลุดหายหลายเกม อาทิเช่นพ่ายกับทางเบรนท์ฟอร์ด และก็ทางวูฟแฮมตันวันเดอร์ตกรอบ เอฟ เอ คัพด้วยฝีมือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน โดนทาง Real Madrid ยำคาบ้านไป สองต่อห้า และก็โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่ต้อนไป หนึ่งต่อสี่ ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ